สีขาวครับเริ่มปูสามเบี้ย ฝั่งสีแดงขยับเรือมาหลังม้า สีขาวขยับเรือคู่ ฝั่งสีแดงเดินเรือคู่ สีขาวจึงเริ่มเดินม้าครับ สีแดงกินตัดตัวกลาง สีขาวใช้เม็ด สีแดงกินอีก สีขาวใช้ม้ากินเบี้ย ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยลงมา สีขาวถอยเม็ดกลับ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยไล่ม้า สีขาวถอยม้าครับ ฝั่งสีแดงเสริมเม็ดขึ้นมา สีขาวจึงเดินเบี้ยริม ฝั่งสีแดงขยับโคน สีขาวปูสามเบี้ยเข้าไป สีแดงกิน สีขาวถอยม้ากลับ ฝั่งสีแดงครับผมจึงกินเม็ดอีกที สีขาวใช้โคนกิน สีแดงครับกินออก สีขาวก็กินจากในออกนอกเหมือนกัน จากนั้นสีแดงครับขยับม้าจับเบี้ย สีขาวจึงทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าสีแดงมีโอกาสขึ้นมา สีขาวจึงขยับม้าไปจัดการเบี้ย ฝั่งสีแดงครับเดินม้ามาไล่เรือซะก่อน สีขาวจึงเอาเรือไล่ม้าครับ ฝั่งสีแดงครับเอาเรือกินโคน สีขาวจึงเอาเรือไปกินม้าครับ ฝั่งสีแดงจึงได้กินโคนฟรีอีกตัว สีขาวเอาขุนไล่ ฝั่งสีแดงกินเบี้ยฟรีเป็นตัวที่สอง สีขาวกินเบี้ยคืนครับ ฝั่งสีแดงจึงเอาเรือไปไล่ม้าครับ ม้าขาวถอยกลับ ฝั่งสีแดงใช้เรือกินเบี้ย สีขาวจึงเดินม้าครับไปไล่เรือ เรือสีแดงกินเบี้ยอีกตัว สีขาวถอยม้า ฝั่งสีแดงครับบีบพื้นที่ด้วยการเดินโคน สีขาวจึงเอาเรือครับไปจับกินเบี้ย ฝั่งสีแดงดันโคนไล่ม้า สีขาวจึงถอยม้าไล่เรือครับ เรือสีแดงจึงตีรุก สีขาวถอยลง สีแดงกดโคนลงมา สีขาวกินเบี้ยนะครับ ฝั่งสีแดงครับผม ตีรุก จน